เอาครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ ท่านเราชมเกม Minecraft นะครับ วันนี้แขกรับเชิญก็คนเดิมนะครับ ขอเสร็จนะครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับ
เอาเอาแขกรับเชิญเข้าเกม Minecraft ก่อนนะครับ
No friend
กำ
ออกเกมเข้าใหม่
เออโอเค มาละไป
ครั้งนี้จะไม่มีการสีไวโอลินแล้ว
เอาละครับ ก็ครั้งนี้ก็ไม่มีการสีวลินมั่วๆอีกแล้วครับ
แต่ไม่จะมีการตีลูกปิงปองแทน
ครับ มาสิครับ มันเข้าแล้วนี่
เฮ้ย
มาเล่นได้
เฮ้ยอยู่ที่ไหนเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆตาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆเดี๋ยว โดนฆ่าเหรอ เฮ้ย
เออ ไม่รู้กัน พี่ไม่ได้ฆ่านะ
จะใครฆ่าวะ
พวกซอมบี้หรือเปล่า
เปิดแล้วเหรอ ของอยู่ไหนหมดวะ ไม่อยู่ในบ้านอยู่เลย
เดี๋ยวออกเข้าใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ชิบหาย
อ่ะ
No friend
มาละ
โอ้มาแล้ว ไอติมติดเลย
โอเค มาแล้ว
เหมือนเดิม บ้านอยู่ไหนวะ ดูทางตะวันตกเอ้ยตะวันตะวันตกดินเหรอหรือว่าขึ้น
เอาครับ โอ้โหตะวันตกดินเลย
ขึ้น ขึ้นหรือว่าตก
เราไปดูกัน เอาละครับ เราจะมาทำอะไรครับ จะมา
ขยายฟาร์ม
ครับ หรือไม่ก็ทำฟาร์มครับ
ไม่ของหายวะ
ซึ่งผมทำไปแล้วครับแต่ยังทำไม่เสร็จครับ
ทำแล้ว เออ สวย เอาธนูมาที่ธนูอยู่ที่ตัวมีไหม
ไม่มี
เฮ้ยธนูทำได้ เดี๋ยวครับดาบแล้ว หินนี่หาง่าย
ง่ายเลยเหรอ
อืม ไม่มีหิน เหล็ก หินหาง่ายอยู่แล้ว
โอเค อีกเรื่องสุดท้าย
เดี๋ยวไปคราฟจอบไปเดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มนี่หว่าต้องฟาร์มเลี้ยงสัตว์
ตอนนี้ก็ผมก็ทำไปแล้วนิดนึง แต่ยังทำไม่เสร็จ
ธนูมาดูในตัวนี้
อย่างเงี้ย
นี่ธนู
เออว่ะ
เอามาแล้วก็ลูกกระสุนด้วยสิบหกลูกนั่นแหละแล้วก็หมวกคืนมาด้วย
มามา ไหนลูกอ่ะ เออว่ะ
พี่บอลเอ้ยเอาธนูมาด้วยดิธนูยังไม่ได้เลย
มามา
เอ้า
เอา กลับมาที่ตัวเราอีก มา
ถอยเลย เลย
มา ธนูอีกหกลูกอยู่ในกล่องนี้
อืม ออกไปสิ
โอเค
หมวกอะ
จะมาสร้างบ้านกันนะครับ
เออหมวกพี่บอล
เอื้อ
โดนทำร้ายใครทำเนี่ย หมูทำหมู
แล้วยิงพี่ทำไมเนี่ย
หมูทำ
โอ้โหหมู่บ้านไหนวะมันมันยิงธนู
ก็เมื่อกี้หมูตก
เอื้อใครวะ
หมูหมู
หมูที่ไหนวะเนี่ย จะกระจะคือ
หมูดิ ที่ไหนวะ
เอื้อ
เฮ้ยของไม่เอา ว้าเดี๋ยวขอเก็บเหล็กนะพี่บอล
โอเคเอาไป
มาเอาของเร็วปังยา ขอขวานคืนด้วย <laughs> ขอขวานคืนด้วยขอที่ขุดเอ้ย
ขวาใช่ไหม
ขวานเลยขวาน สติ๊กเอ้ย
อ่ะขวาน
เออ
โอ้โหถ้าไม่หมด hardcore ล่ะ
อืมตายแน่พี่บอล
ต้องออกเข้าใหม่เหรอ
เออ
ดาบทอง
ดาบอย่าเพิ่ง
โอเค เดี๋ยวก็ หา ไม้มาเพื่อครับตัวรั้วอีกอันนึง
ไม่นอนหรอปะ
ยังไม่มืดเลย
พระอาทิตย์อยู่ไหนดู
ยังเช้าอยู่เลย
บ้านเราอยู่ทางเอ่อตะวันขึ้นดิน เวลาหลงก็ต้องดูทางทิศตะวันออก
อ่ะ
นี่ไงทางลับ ครั้งที่แล้วเราได้ทำทางลับไปนะครับ
ครับ
ไม่ช่วยคนแอนนะ
เดี๋ยวนะ
เออไปช่วยทำฟาร์มมันดีกว่า นี่ไงมีเหล็กอยู่เจ็ดอัน เออ เอาเหล็กมาให้หมด
เหมาเลยเหรอ
รู้ว่าเอานี่เป็นเหล็กยังชีพด้วย
เลี้ยงชีพดีกว่า
โอเค
โอเค
เอาของบางส่วนมาเก็บไว้ที่นี่ด้วย
Minecraft สมัยนี้ผมก็ไม่ต้องใช้พวกข้าวอีกแล้วครับ เพราะว่า Minecraft สมัยนี้ต้องใช้เชือกแล้ว ไม่ต้องใช้อาหารล่ออีกแล้วครับ Minecraft สมัยนี้
เวอร์ชันนี้เฮ้ย
เออว่ะเวอร์ชันนี้
สมัยนี้ก็สมัยเหมือนกันนั่นแหละ แล้วนี่ใครเอามาวางวะเนี่ย
ไหนอะ วางผิด
มาเดี๋ยวให้มาดูก่อนให้ท่านผู้ชมดู
ครับ อ้าว อ่ะ วางเองแหละ
เดี๋ยวขอไม้หน่อย
เอา ไม้ตั้งเก้าท่อน
มีทั้งเก้าอัน
ทุย
เดี๋ยวไปเอาไม้ในกล่องก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ ม้ามา
จะทำกล่อง
ล่อสัตว์กันนะครับ
เอ้ย
หมูมา มา
ทำทางออกทางลัดด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ ทำ ล่อสัตว์อยู่
มีธนูไหม
ฟาร์มรับสองตัวครับจะเผื่อมีการผสมพันธุ์อย่างเงี้ย
โอ้
ซึ่งแครอทผมยังไม่มี
เราต้องให้เองไม่ใช่เหรอเราต้องให้ของเองไม่ใช่เหรอ อันนี้อีกกล่องนึงก็คือกล่องของมีค่า
อ่า โอเคเจออีกตัวแล้วไป แครอทก็เดี๋ยวไปเอาจากซอมบี้หรือไม่ก็ไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ้าวเฮ้ยหมูหายไปไหนเนี่ย มันดื้อเฮ้ย มาต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
มาขุดทางออกกันหน่อย ทางทางออกทางลับต้องเอาเป็นประตูเออ
ดูเองสบายใจอีกไหม มาสุกมาลูก
เห็นแล้วอ่ะ โคมอ่ะ
ตอนนี้ตามล่าหมูอยู่
ช่วยไหม
ใช้ม้าเอาก็ได้ เดี๋ยวมีชื่อให้
เอาเชือกมา
เดี๋ยวจับหมูอีกตัวหนึ่ง
เอาม้าทองนะ
โอเค
เอ้ยม้าไหนเดี๋ยววะม้าเงินหรือม้าทอง เฮ้ยเอาหมูเข้าคอกดิเฮ้ย
เดี๋ยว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 เข้าเข้าทีเดียวเลย
เอาเชือกมาให้หน่อย
โอเคคนละครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวไปที่บ้านนะ เดี๋ยวเอาไปคนละครึ่ง
อุ้ยชิป นี่กระโดดเข้าฟาร์มเหยียบฟาร์มให้พังหมดเลย นี่ไงทางลับอยู่นี่
เชือกอยู่ในกล่องแร่นะ
เออ โอ้ติด ม้ากระโดดอย่างเตี้ย อย่างสูงได้แค่บล็อกเดียวเอง
โอเควัวเจอแล้ว นี่เป็น part แรกที่ใช้ม้าครับ
แน่ใจเหรอ
ใช่ มามา part ก่อนๆก็ อีกตอนนั้นจำได้ไหมครับ อี พี สองครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
โอเค
เชือกตั้งสามสิบอันเลยเหรอ
เจอแกะอยู่ตัวหนึ่งครับ มา มา
เฮ้ยเอาเข้าคอกดิเฮ้ย
หมูก็ เดี๋ยวเข้าเข้าทีเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางให้ดีกว่า
เอาเปิดทำไม
ให้ดันมันเข้า
ใช้เชือกก็ได้นะ
เออน่ะ ดันเข้าไปก่อน ตัวนึงเรียบร้อยเข้าคอกละ ที่เหลือก็อีกตัวนึงแล้วขุดต่ออีกทีนึง
เอาไม่ได้ดูหน้า ดูหน้าดูทาง
เฮ้ยหมูอยู่นิ่งๆดิ มีอะไรล่อมันบ้างอะ
โอเค
เฮ้ยดันหมู
โอ้เจอไก่ครับ
ดันหมูดิโอ้ยหมูนี่ออกมาอีก เอออยู่นิ่งๆ ตรงนี้อยู่นิ่งๆหมูตัวหนึ่งฆ่าทิ้งดีไหมนะ
ไก่ก็ตรงนี้ โอเคพอ
โอ้ยเอาเข้าฟาร์มดิ ทำฟาร์มสัตว์ปะเตี่ยดิ ฮะ อยู่ไหน
เดี๋ยวหาก่อน โอ้โหดีนะที่ไม่ตกน้ำ ไหนว่าโอ้เจอไก่อีกตัว เกือบโดนกระตกระบองเพชรแล้ว มา มาไก่
ไอ้หมูอีกตัวยะ หมูอีกตัว
อ้าวติดบ้าน
เข้ามา เดี๋ยวฉันต้องฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่าทำไม
พาเข้าคอกดิ เออ ดันเลย ดันเข้าคอก เออ <laughs> ไม่มีทางเข้าคอกเฉย
อ๋อพี่มีวิธีแล้วไม่ต้องดันเลยเดี๋ยว อันหนึ่งโอเค
นี่เลย
ปั้นทุบนี่สิ
อย่าทุบ
มีวิธี เนี่ย แค่นี้มา หมดเรื่อง
เออ
อ่ะ
เอาเอา
แต่พี่จะเอาไง
นี่เดี๋ยว
เออว่ะเอาทางนี้ได้
เดี๋ยวดันวัวเข้าบ้าง เฮ้ยทางนี้ก็มีนี่หว่า ควายตั้งนาน
ตอนนี้ยังหา อ่ะเดี๋ยวเขาเอาไก่เข้าให้
เฮ้ยใช้กับวัวไม่ได้อะ เฮ้ยวัวอย่าวิ่งวัววัววัว พี่ปอนทำไมทำไม่ได้อะ เนี่ยกดแล้วนะพี่ปอนดูดูดู
อ่ะ กดค้าง
เออ
กดที่ตัวมัน โอเค มามา
เอามา เอ้ยเอ้ย
ไปเลยสองตัว โอเค โดดดีๆนะ
เออ
ตอนนี้เหลือแกะอีกตัวแล้วก็วัวอีกตัวครับ ไปตามล่าต่อ
เดี๋ยวรอด้วยเอาเชือกมา เอาเชือกมา
อยู่ในกล่องให้แร่บอกแล้ว
เออวะ
อย่านอนก่อนไหม ดึกเกิน
แป๊บ
ไม่ใช่ม้าล่ะ เร็วกว่า
เออ พี่บอลเอาม้าสีเทาไหมล่ะม้าที่อยู่ในคอกอะ โอ้ข้าวใกล้สุกหมดแล้ว มา
ไหนวะ
อุ้ย พี่บอลไม่เอาเชือกหน่อย
โอเค เจอแกะแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวบ้านไปหาวัวนะ
โอเค พี่เจอแกะแล้วตัวหนึ่ง หมูก็เดี๋ยวค่อยผสมพันธุ์ไปมาก่อน เดี๋ยวพอมีแครอทเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ ปลูกแครอทดิไปหมู่บ้านเอ็นพีซี ต้องหาวัว อืมขอโทษหน่อย
เขาใช่ไหม
อืม
อ่ะ เอาหนึ่งแพ็คไปก่อน
หกสิบสี่ใช่ไหม
โอเค แกะเชือกกัน มา หมดเลย
เจอวัวแล้ว
เฮ้ย อย่าออก มาอยู่ไหน เดี๋ยวช่วย
ไม่ต้อง
เอาทำไมขึ้นไม่ได้วะ เออว่ะ ลืมปลดเชือก เดี๋ยววัวหาย
เฮ้ยวัวหาย
อันนี้ต้องค่อยๆขี่
จริงเหรอ
ใช่ เจอวัวที่ไหน
แถวนี้แล้วมันหายไปไหนวะนี่ไงเดี๋ยวขอเอาเองมันหายไปไหนแล้ววะเชือก
เอาชื่อพี่ไปไหม
เอามา
ไหนนะโอเค
ไม่ใช้ไปเลยพี่บอลไม่ต้องขี้เกียจแล้วตามเข้าไป
พี่รู้ทางนะ เนี่ยต้องค่อยๆไป
อ้วกเออเออไอ้ม้ากระโดดสูงทำตัวเองเจ็บไอ้ไอ้โปกเป็ดเลย
ใครอ่ะ
ม้ามันกระโดดสูงเนี่ย
ต้องค่อยๆไปครับ อ่ะ
เฮ้ยมาอย่ามาอย่าออกมาไม่
อะไร
มาออกมาจากคอก
โอเค เดี๋ยวมาเข้าคอกก่อน เดี๋ยว เอาเชือกมา
เชื่อที่พี่ปอนเลย
เดี๋ยวให้หมดแล้วนี่
ไม่ได้ให้อ้ออยู่ในอยู่ในเอ่อกล่องต้องเป็นชาร์จทำไงบ้างวะ
ต้องมี obsidian ก่อน ซึ่งจะไม่มี diamond pickaxe
ต้องหาเพชรให้เจอก่อน
ใช่
ไปขุดแร่เลยดีกว่าตอนนี้
เดี๋ยวเมมเต็มสักก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวเมมกินเต็มก่อน
ถ้างั้นปีเอ้ยคลิปนี้ขอจบก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ผิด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 บัวจ้าบัว
กดค้างตัวที่ตัวมัน
ดูแล้วเมื่อกี้กดเอาที่ตกดินแล้วเหรอ
มาจะเปิดตู้ให้ โอเค
เฮ้ยไก่เอาไข่แล้วปิดประตูทีหลังไก่เอาไข่แล้วพี่บอล
โอเครู้ละ เดี๋ยวเชือกมา เดี๋ยวเก็บมาให้
เนี่ยกำลังเอาไข่อยู่
เพื่อ
ไม่รู้ เราจะเข้าในฟาร์มทำอย่างนี้ไอ้พี่ปอนอย่าดิจะทำแบบนี้
อย่างนี้ใช่ไหม จะออกยังไงวะ
ยืนฝังทาง เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยไก่เดียวไก่
มาเชือกมา
เชือกอยู่ไหนวะ เชือกอยู่ไหน ไม่ได้เอาเชือกมาไม่ใช่เหรอพี่ปอน เอาไก่ล่อมาเลย ล่อด้วยอะไรเนี่ย เมล็ดข้าวใช่เม็ดข้าว
จับได้แล้ว จับได้แล้ว
เอาเหรอ เม็ดข้าวสาลี
โอเคหมดแล้วอื้อไม่ออก
ได้แล้วเม็ดข้าวสาลี ไว้ล่อไก่
เดี๋ยวเชือกหาย แป๊บนึงเชือกหาย โอเคเชือกนี้
โอ้โทษมะ
เดี๋ยวเอามาไปเก็บก่อน
เฮ้ยตก เฮ้ยมีคนมาแล้ว เล่นเกมอยู่ บ้านมาข้างนอกแล้วพี่ปอนมา
โอเคมามาตัวนี้ โอเค โทษ เดี๋ยวเดี๋ยวตันเขาจะยากมาก เดี๋ยวขอยืม อันนี้กัน ดูเงี้ยต้องขยาย ที่คอกม้าดีกว่า โอเค
เฮ้ยลูกธนู
เอา จับตั้งนานได้แค่ตัวเดียว
นี่
เอาเชือกมันทะลุได้
เชื่อธนู
เอื้อ โอเค จบเลยไหม
จบคลิปนี้ก่อน
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดชอบกดไลค์ กด
แชร์
Subscribe และกดแชร์ด้วยครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย.